ทำไมบางคนดูเหมือนจะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตในขณะที่บางคนต้องเผชิญกับปัญหาไม่รู้จบ หลายคนเข้าใจว่ากรรมหมายถึงทำสิ่งไม่ดี ก็ต้องได้รับสิ่งไม่ดีตอบแทน แต่จริงๆแล้วไม่ใช่แค่นั้น พุทธศาสนาสอนว่ากรรมมีความลึกซึ้งกว่านั้นมาก และเราสามารถใช้ความรู้นี้เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้ ถ้าคุณเคยสงสัยว่าทำไมบางสิ่งถึงเกิดขึ้นกับคุณหรือมีหนทางใดที่จะทำให้โชคชะตาของคุณดีขึ้นวิดีโอนี้เหมาะสำหรับคุณเราจะมาสำรวจว่ากรรมทำงานอย่างไรจริงๆและที่สำคัญที่สุดคุณจะสามารถใช้มันเพื่อสร้างอนาคตที่ดียิ่งขึ้นได้อย่างไรถ้าคุณคิดว่านี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่าเพิ่งกดออกไปเพราะฉันจะเปิดเผยเคล็ดลับในการสร้างกรรมดีให้คุณได้รู้ในช่วงท้ายของวิดีโอ ชีวิตอาจดูไม่ยุติธรรมเลยบางคนเกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวยขณะที่บางคนต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดบางคนมีสุขภาพแข็งแรงดีเสมอในขณะที่บางคนป่วยบ่อยจนแทบไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่และสิ่งที่น่าหงุดหงิดที่สุดก็คือหลายครั้งเราไม่เข้าใจเลยว่าทำไมสิ่งเหล่านี้ถึงเกิดขึ้น เราถูกกำหนดด้วยโชคชะตาที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้จริงหรือ หรือเราสามารถทำอะไรบางอย่างเพื่อเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงของเราได้ พุทธศาสนาสอนว่าเราทำได้และคำตอบนั้นอยู่ที่ กรรม กรรมที่แท้จริงคืออะไร กรรมไม่ใช่ระบบแห่งรางวัลหรือการลงโทษและการเข้าใจจุดนี้เป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้ที่ต้องการนำหลักกรรมมาใช้ในชีวิตอย่างมีสติหลายคนเชื่อว่ากรรมคือกระบวนการยุติธรรมสากลที่คืนสิ่งที่เราทำไปอย่างตรงไปตรงมาแต่แท้จริงแล้วกรรมนั้นซับซ้อนและละเอียดอ่อนกว่าที่คิดในพระพุทธศาสนากรรมหมายถึงเพียงแค่การกระทำและทุกทางเลือกที่เราทำไม่ว่าจะเป็นทางความคิดคำพูดหรือการกระทำล้วนก่อให้เกิดเหตุซึ่งท้ายที่สุดก็จะมีผลตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หากคุณหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความเมตตาความอดทนและความกรุณาไม่นานก็จะได้รับผลดีตอบแทนแต่หากคุณแพร่กระจายความโกรธความอิจฉาและความเห็นแก่ตัวผลลัพธ์ที่ไม่พึงประสงค์ก็จะปรากฏขึ้นเช่นกันอย่างไรก็ตามผลกรรมไม่ได้เกิดขึ้นทันทีเสมอไปและนี่คือสาเหตุที่ทำให้หลายคนไม่เข้าใจว่ากรรมทำงานอย่างไรบางการกระทำให้ผลลัพธ์รวดเร็วเช่นการเอามือไปแตะไฟแล้วรู้สึกเจ็บจากการถูกลวกทันทีแต่บางครั้งกรรมอาจใช้เวลาหลายปีหลายสิบปีหรือแม้แต่หลายภพหลายชาติกว่าจะส่งผลออกมา ลองจินตนาการว่ามีคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตอย่างเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และซื่อสัตย์เสมอแต่กลับต้องเผชิญกับความลำบากทั้งทางการเงินและชีวิตส่วนตัวขณะที่อีกคนหนึ่งอาจเห็นแก่ตัวและไม่ยุติธรรมแต่กลับมีชีวิตที่สะดวกสบายและเต็มไปด้วยอภิสิทธิ์หากมองแค่ตัวอย่างเหล่านี้เพียงผิวเผินอาจทำให้รู้สึกว่ากรรมไม่ได้ทำงานแต่พระพุทธศาสนาสอนว่าผลของกรรมจะสะสมไปตามกาลเวลาและสามารถปรากฏออกมาในรูปแบบที่คาดไม่ถึง ชีวิตของแต่ละคนเป็นผลลัพธ์ของการกระทำมากมายในอดีตบางสิ่งเกิดขึ้นมานานจนเราแทบไม่จำได้และไม่ใช่แค่การกระทำในชาตินี้เท่านั้นแต่อาจรวมไปถึงชาติปางก่อนด้วยตามหลักพระพุทธศาสนากรรมไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในช่วงเวลาปัจจุบันการกระทำของเราวันนี้อาจส่งผลไม่เพียงแต่ต่ออนาคตอันไกล แต่ยังรวมถึงการมีอยู่ในภพหน้าด้วย อีกแง่มุมหนึ่งที่สำคัญของกรรมคือกรรมไม่ได้ทำงานเพียงลำพังยังมีปัจจัยอื่นๆที่กำหนดชีวิตของเราเช่นสภาพแวดล้อมที่เราเกิดมาทางเลือกที่เราตัดสินใจในแต่ละวันและแม้แต่การกระทำของผู้อื่นนั่นหมายความว่าไม่ใช่ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราจะเป็นผลโดยตรงจากกรรมในอดีตของเราเสมอไปแต่ไม่ว่าเหตุการณ์ภายนอกจะเป็นอย่างไรกรรมมีอิทธิพลต่อวิธีที่เราตอบสนองต่อสถานการณ์และเป็นตัวกำหนดว่าเราจะรับมือกับความท้าทายในชีวิตอย่างไร คนสองคนอาจเผชิญกับปัญหาเดียวกันแต่จะมีประสบการณ์ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงขึ้นอยู่กับกรรมของแต่ละคนคนที่ฝึกฝนความอดทนและปัญญาอาจรับมือกับปัญหาด้วยความสงบและมองว่าเป็นบทเรียนในขณะที่อีกคนหนึ่งที่มีประวัติเต็มไปด้วยความโกรธและความขุ่นเคืองอาจตอบสนองด้วยความสิ้นหวังหรือความก้าวร้าวสิ่งที่ทำให้การตอบสนองแตกต่างกันไม่ได้เป็นเพียงแค่บุคลิกภาพแต่เป็นรูปแบบกรรมที่สะสมมาตลอดชีวิต สิ่งที่พระพุทธศาสนาสอนคือกรรมไม่ใช่โชคชะตาที่ตายตัว มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาผ่านทางเลือกที่มีสติหากใครสักคนตระหนักว่าตนเองมีรูปแบบกรรมเชิงลบก็สามารถทำงานเพื่อเปลี่ยนแปลงสิ่งนั้นและสร้างเหตุใหม่ที่นำไปสู่อนาคตที่ดีขึ้นได้แม้แต่การกระทำเล็กๆที่เปี่ยมไปด้วยเมตตาแม้จะดูเหมือนไม่มีนัยสำคัญก็สามารถเริ่มต้นวัฏจักรเชิงบวกที่ขยายตัวไปตามกาลเวลา เช่นเดียวกับต้นไม้ที่ต้องใช้เวลาหลายปีในการเติบโตและออกผลกรรมก็ต้องการความอดทนเช่นกันหลายคนล้มเลิกความตั้งใจที่จะทำความดีเพียงเพราะไม่เห็นผลทันทีแต่ความจริงก็คือทุกการกระทำมีผลกระทบแม้ว่าเราจะยังไม่สามารถมองเห็นได้ในตอนนี้ก็ตามเคล็ดลับคือการกระทำทุกอย่างด้วยสติรับรู้ว่าทางเลือกแต่ละครั้งกำลังหล่อหลอมชีวิตของเราแม้ว่าเราจะยังไม่เห็นผลลัพธ์ในทันที หากคุณต้องการเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงของตนเองให้เริ่มต้นจากการสังเกตความคิดและพฤติกรรมของคุณในแต่ละวันคุณตอบสนองต่อความยากลำบากอย่างไร คุณปฏิบัติต่อผู้คนรอบตัวอย่างไร มีรูปแบบพฤติกรรมใดที่เกิดขึ้นซ้ำๆในชีวิตของคุณ การตระหนักรู้ถึงสิ่งเหล่านี้คือก้าวแรกในการเปลี่ยนแปลงกรรมของคุณและสร้างอนาคตที่สงบสุขมากขึ้น พลังแห่งการเปลี่ยนแปลงอยู่ในมือของคุณไม่มีสิ่งใดที่ถูกกำหนดไว้อย่างแน่นอนทุกช่วงเวลาคือโอกาสในการหว่านเมล็ดพันธุ์ใหม่และคุณภาพของเมล็ดพันธุ์เหล่านั้นขึ้นอยู่กับตัวคุณเองเพียงผู้เดียว กรรมอธิบายทุกสิ่งที่เกิดขึ้นหรือไม่ หลายคนเมื่อได้รู้จักแนวคิดเรื่องกรรมมักเริ่มตั้งคำถามว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเป็นผลโดยตรงจากการกระทำของตนเองหรือไม่ถ้าคนคนหนึ่งประสบอุบัติเหตุหมายความว่าเขาเคยทำสิ่งไม่ดีในอดีตหรือเปล่า ถ้ามีคนเกิดมาในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบากนั่นเป็นเพราะเขาสมควรได้รับหรือไม่ คำถามเหล่านี้เป็นเรื่องธรรมดาที่จะเกิดขึ้นแต่ในมุมมองของพระพุทธศาสนากรรมมีความหมายที่ลึกซึ้งและกว้างขวางกว่าการเป็นเพียงเหตุและผลที่เกิดขึ้นทันที กรรมเป็นปัจจัยหลักที่หล่อหลอมความเป็นจริงของเราแต่ไม่ใช่เพียงปัจจัยเดียวชีวิตของเราถูกกำหนดโดยองค์ประกอบหลายอย่างเช่นสภาพแวดล้อมทางสังคมการตัดสินใจของผู้อื่นสถานที่ที่เราเกิดมาและแม้แต่เหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงหรือควบคุมไม่ได้กรรมไม่ได้เป็นระบบการลงโทษหรือรางวัลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่เป็นกฎแห่งเหตุและผลที่ทำงานร่วมกับปัจจัยเหล่านี้ทั้งหมด ลองนึกภาพคนสองคนที่ตกงานสถานการณ์ภายนอกของทั้งคู่เหมือนกันแต่ปฏิกิริยาต่อเหตุการณ์นั้นอาจแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงคนหนึ่งที่ฝึกฝนความเข้มแข็งอดทนและมีปัญญาอาจมองว่านี่เป็นโอกาสในการเติบโตบางทีอาจเห็นว่าเป็นสัญญาณให้มองหาเส้นทางใหม่หรือพัฒนาทักษะเพิ่มเติมในขณะที่อีกคนหนึ่งที่เคยตอบสนองต่อความยากลำบากด้วยความโกรธความสิ้นหวังและการตำหนิตัวเองอาจจมอยู่กับวงจรของความเสียใจความกลัวและความทุกข์ทำให้สถานการณ์ยิ่งเลวร้ายลง สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่ากรรมไม่ได้เป็นตัวกำหนดเฉพาะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเราแต่ยังมีอิทธิพลต่อวิธีที่เรารับมือกับสิ่งเหล่านั้นอีกด้วยสถานการณ์ที่ท้าทายอาจถูกมองว่าเป็นความทุกข์หรือเป็นโอกาสในการเรียนรู้ขึ้นอยู่กับสภาพจิตใจและอารมณ์ที่เราสั่งสมมาตลอดชีวิต อีกประเด็นที่สำคัญคือกรรมบางอย่างไม่ได้ให้ผลในทันทีบางเหตุการณ์ก่อให้เกิดผลลัพธ์อย่างรวดเร็วเช่นการตอบโต้ตามสัญชาตญาณเมื่อได้ยินคำพูดที่กระทบใจแต่บางเหตุการณ์อาจใช้เวลาหลายปีหรือแม้แต่หลายภพหลายชาติกว่าที่ผลลัพธ์จะปรากฏให้เห็นนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมบางคนดูเหมือนต้องเผชิญกับอุปสรรคโดยไม่มีสาเหตุชัดเจน ขณะที่บางคนประสบความสำเร็จโดยที่ไม่ดูเหมือนเกี่ยวข้องกับการกระทำในปัจจุบันนั่นเป็นเพราะเมล็ดพันธุ์ที่ปลูกไว้ในอดีตกำลังเติบโตและให้ผลในเวลาที่เหมาะสม แต่ถ้ากรรมไม่ใช่ปัจจัยเดียวที่กำหนดชีวิตของเราแล้วมันทำงานร่วมกับองค์ประกอบอื่นๆได้อย่างไร ตัวอย่างหนึ่งคือเหตุการณ์ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นกับผู้คนจำนวนมาก เมื่อเกิดภัยธรรมชาติหรือเหตุการณ์ที่ส่งผลกระทบต่อผู้คนหลายพันคนไม่สมเหตุสมผลที่จะคิดว่าทุกคนที่ได้รับผลกระทบนั้นเคยก่อกรรมมาเหมือนกันอย่างไรก็ตามแต่ละคนจะมีประสบการณ์ที่แตกต่างกันมีปฏิกิริยาที่ไม่เหมือนกันและจัดการกับผลกระทบต่างกันไปขึ้นอยู่กับประวัติกรรมของแต่ละคน เช่นเดียวกับการเกิดมาในครอบครัวที่อบอุ่นหรือในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายไม่ใช่เรื่องของการสมควรได้รับหรือถูกลงโทษแต่เป็นผลจากเงื่อนไขหลายอย่างที่เชื่อมโยงกันพระพุทธศาสนาสอนว่าเงื่อนไขเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญแต่เป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายที่ซับซ้อนซึ่งกรรมของแต่ละบุคคลเกี่ยวพันกับกรรมของส่วนรวมและปัจจัยภายนอกอื่นๆจากจุดนี้นำไปสู่คำถามที่หลายคนสงสัยถ้ากรรมไม่ได้อธิบายทุกสิ่งแปลว่าเราต้องปล่อยให้ชีวิตเป็นไปตามโชคชะตาหรือไม่ คำตอบคือไม่แม้ว่าเราจะไม่สามารถควบคุมทุกอย่างได้แต่เราสามารถกำหนดวิธีคิดวิธีการกระทำและวิธีการตอบสนองของเราได้ซึ่งสิ่งเหล่านี้สามารถเปลี่ยนทิศทางของชีวิตเราได้ทางเลือกเล็กๆที่เราทำในแต่ละวันสามารถสะสมและสร้างผลกระทบที่สำคัญในอนาคต หากคนคนหนึ่งมีนิสัยใจร้อนและก้าวร้าวเขากำลังสร้างสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งดึงดูดปัญหาและสร้างความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดแต่ถ้าฝึกฝนความเมตตาความเข้าใจและความกรุณาเมื่อเวลาผ่านไปเขาจะเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นรอบตัวนี้ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่มีวันเจออุปสรรคแต่หมายความว่าเขาจะมีเครื่องมือในการรับมือกับมันได้ดีขึ้น แนวคิดหลักของกรรมไม่ได้มีไว้เพื่อทำให้เรารู้สึกผิดหรือทำให้เรายอมรับชะตากรรมโดยไร้การเปลี่ยนแปลงแต่เพื่อให้เราตระหนักถึงพลังของตัวเองในการรับผิดชอบต่อเส้นทางชีวิตเมื่อเราเข้าใจว่าการกระทำของเราส่งผลลัพธ์และเรามีอำนาจในการเปลี่ยนแปลงรูปแบบเชิงลบเราจะเริ่มมองชีวิตอย่างมีเป้าหมายและชัดเจนมากขึ้น ไม่มีสิ่งใดถูกกำหนดไว้ตายตัวกรรมเป็นกระบวนการที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาหากวันนี้คุณสังเกตเห็นว่าตนเองมีรูปแบบพฤติกรรมที่ก่อให้เกิดทุกข์คุณสามารถเริ่มมเปลี่ยนแปลงได้ตั้งแต่ตอนนี้อดีตอาจมีอิทธิพลต่อปัจจุบันแต่ปัจจุบันก็กำลังกำหนดอนาคตเช่นกันวันนี้คุณจะเลือกปลูกเมล็ดพันธุ์แบบไหน กรรมส่งผลต่อชีวิตประจำวันของคุณอย่างไร กรรมไม่ใช่สิ่งที่อยู่ไกลตัวหรือเป็นนามธรรมแต่ปรากฏอยู่ในทุกการตัดสินใจเล็กๆที่เราทำตลอดทั้งวันมีอิทธิพลต่อวิธีที่เรามีปฏิสัมพันธ์กับโลกและค่อยๆหล่อหลอมอนาคตของเราหลายครั้งที่เรามักเชื่อมโยงกรรมกับเหตุการณ์ใหญ่ๆในชีวิตแต่ความจริงแล้วกรรมยังแสดงออกในรายละเอียดเล็กๆของชีวิตประจำวันได้วยความโกรธเพียงชั่วขณะคำพูดที่หลุดออกมาโดยไม่คิดหรือท่าทางแห่งความเมตตาทั้งหมดนี้ก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ส่งกลับมาหาเราไม่ทางตรงก็ทางอ้อม ลองจินตนาการว่าคุณตื่นสายและขณะออกจากบ้านคุณเจอเพื่อนบ้านที่พยายามจะทักทายหากคุณกำลังรีบปฏิกิริยาแรกอาจเป็นการเมินเฉยหรือพูดตอบไปอย่างห้วนๆเพราะคุณไม่มีเวลาท่าทีเล็กๆนี้สร้างพลังงานด้านลบที่อาจส่งผลต่อเหตุการณ์อื่นๆในวันนั้นที่ทำงานคุณอาจรู้สึกหงุดหงิดง่ายขึ้นผ่านไปกับเพื่อนร่วมงานและโดยไม่รู้ตัวคุณอาจกำลังสร้างวงจรของพลังงานเชิงลบที่ส่งผลกระทบไม่เพียงแค่ต่อตัวคุณเองแต่ยังส่งต่อไปยังคนรอบข้างด้วย แต่ลองนึกถึงทางเลือกอีกทางหนึ่งแม้ว่าคุณจะกำลังรีบแต่คุณเลือกที่จะตอบเพื่อนบ้านด้วยน้ำเสียงที่สุภาพจากนั้นก็เดินออกไปโดยไม่ให้ความใจร้อนครอบงำคุณเมื่อไปถึงที่ทำงานคุณมีสติและสงบขึ้นคุณปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความเคารพและได้รับการตอบสนองที่ดีเช่นกันการเปลี่ยนแปลงเล็กๆเหล่านี้อาจดูเหมือนไม่มีนัยสำคัญแต่เมื่อสะสมไปเรื่อยๆมันจะค่อยๆส่งผลต่อวิธีที่คนอื่นปฏิบัติต่อคุณและสร้างบรรยากาศที่กลมกลืนมากขึ้นรอบตัว หลักการเดียวกันนี้ใช้ได้กับสถานการณ์ที่ตึงเครียดหากมีคนขับรถตัดหน้าคุณอาจมีปฏิกิริยาโต้ตอบทันทีเช่นกดแตรเสียงดังตะโกนหรือรู้สึกโมโหแม้ว่าปฏิกิริยาเหล่านี้จะไม่เปลี่ยนสิ่งที่เกิดขึ้นแต่มันกลับส่งผลต่อสภาพจิตใจของคุณทำให้คุณเก็บอารมณ์โกรธไว้เป็นเวลาหลายชั่วโมงอาจทำให้คุณหงุดหงิดกับพนักงานร้านค้ามีปากเสียงกับเพื่อนร่วมงานหรือเสียสมาธิในการทำงานที่สำคัญเมื่อถึงตอนเย็นความเครียดที่สะสมอาจส่งผลต่อสุขภาพของคุณทำให้ปวดหัวหรือแม้แต่มีปัญหาการนอนหลับ แต่ถ้าแทนที่จะโกรธคุณเลือกที่จะสูดลมหายใจลึกๆและไม่ตอบสนองต่อความหงุดหงิดคุณก็สามารถหลุดออกจากวงจรของอารมณ์เชิงลบได้เมื่อทำเช่นนี้บ่อยครั้งขึ้นคุณจะเริ่มตระหนักว่าคุณมีอำนาจในการควบคุมความสงบภายในของตนเองมากกว่าที่เคยคิด ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลของเราก็ได้รับอิทธิพลจากกรรมอย่างลึกซึ้งเช่นกันการแสดงออกเล็กๆของความเห็นอกเห็นใจและความเข้าใจสร้างสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นในขณะที่คำพูดที่รุนแรงและการกระทำที่ไม่ได้ไตร่ตรองอาจสร้างบาดแผลที่ฝังลึกมานานหลายปีหากมีคนปฏิบัติต่อคุณอย่างไม่ดีคุณอาจต้องการตอบโต้กลับไปในแบบเดียวกันแต่นั่นจะยิ่งทำให้วงจรของพลังงานเชิงลบดำเนินต่อไป อย่างไรก็ตามหากคุณเลือกที่จะตอบสนองด้วยความอดทนและเมตตาหลายครั้งสิ่งนี้สามารถทำให้สถานการณ์ที่ตึงเครียดคลี่คลายลงได้และอาจเปลี่ยนบรรยากาศของการสนทนาไปในทางที่ดีขึ้น กรรมยังสะท้อนออกมาผ่านวิธีที่เราดูแลตัวเองด้วยพฤติกรรมประจำวันเช่นการรับประทานอาหารการนอนหลับและการออกกำลังกายเป็นการกระทำที่ส่งผลโดยตรงต่อสุขภาพของเราหากเราเลือกอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการแทนที่จะเป็นอาหารแปรรูปออกกำลังกายเสมอเพื่อเสริมสร้างร่างกายและจิตใจและรักษาสมดุลของชีวิตสิ่งเหล่านี้ก็เปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์ที่เราปลูกไว้ซึ่งในที่สุดจะทำให้เรามีชีวิตที่แข็งแรงและสมบูรณ์ขึ้น ในทำนองเดียวกันความคิดของเราก็สร้างกรรมภายในได้เช่นกันหากเรายึดติดกับความเชื่อด้านลบเช่นฉันไม่มีวันทำอะไรสำเร็จหรือผู้คนมักทำให้ฉันผิดหวังเสมอเราจะเสริมสร้างแนวคิดเหล่านี้ผ่านพฤติกรรมและการรับรู้ของเราเองแต่ถ้าเราฝึกฝนจิตใจให้มองหาทางแก้ไขเรียนรู้จากความผิดพลาดและมองเห็นโอกาสแม้ในช่วงเวลาที่ยากลำบากเราก็จะค่อยๆสร้างวัฏจักรของพลังงานเชิงบวกขึ้นมา เคล็ดลับในการเปลี่ยนแปลงกรรมในชีวิตประจำวันไม่ได้อยู่ที่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แต่เป็นการกระทำเล็กๆที่ทำอย่างสม่ำเสมอการเลือกแต่ละอย่างอย่างมีสติตั้งแต่วิธีที่เราตอบสนองต่อคำวิจารณ์ไปจนถึงวิธีที่เราปฏิบัติต่อคนแปลกหน้าล้วนสะสมเป็นผลลัพธ์ที่เมื่อเวลาผ่านไปจะหล่อหลอมชีวิตของเราเอง เมื่อเข้าใจสิ่งนี้เราจะตระหนักได้ว่าพลังในการสร้างอนาคตที่ดีขึ้นอยู่ในมือของเราเอง เคล็ดลับในการสร้างกรรมดี การสร้างกรรมดีไม่ได้หมายความว่าเพียงแค่ทำความดีแบบเครื่องจักร โดยหวังว่าจะได้รับผลลัพธ์ที่ดีตอบแทนความลับที่แท้จริงอยู่ที่เจตนาที่อยู่เบื้องหลังการกระทำแต่ละครั้งการมีสติรู้ว่ากำลังปลูกฝังอะไรและวิธีที่เราเลือกตอบสนองต่อสถานการณ์ในชีวิตหลายคนเชื่อว่าการทำบุญหรือช่วยเหลือผู้อื่นเพียงพอที่จะดึงดูดพลังงานที่ดีเข้ามา แต่ในพระพุทธศาสนาก็ไม่ได้ง่ายเพียงแค่นั้นการกระทำที่ดูเหมือนเป็นบวกอาจไม่ได้สร้างกรรมดีเสมอไปหากทำไปด้วยความคาดหวังผลตอบแทนความเห็นแก่ตัวหรือขาดความเมตตาอย่างแท้จริง ดังนั้นเจตนาที่บริสุทธิ์คือหลักการแรกที่สำคัญในการสร้างกรรมที่ดี หากมีคนบริจาคเงินเพื่อการกุศลเพียงเพราะต้องการให้คนอื่นมองว่าเขาเป็นคนใจกว้างพลังงานที่เกิดขึ้นจากการกระทำนั้นย่อมแตกต่างจากคนที่บริจาคเพราะต้องการช่วยเหลืออย่างแท้จริงความแตกต่างอยู่ที่สิ่งที่เกิดขึ้นภายในตัวเรากรณีแรกอาจเป็นการกระตุ้นอัตตาและทำให้เกิดความต้องการได้รับการยอมรับจากภายนอกซึ่งอาจกลายเป็นวงจรของการพึ่งพาการยกย่องจากผู้อื่นขณะที่กรณีที่สองเป็นการฝึกฝนคุณสมบัติเช่นความเมตตาการปล่อยวางและจิตใจที่เอื้อเฟื้อพระพุทธศาสนาสอนว่าการกระทำที่ดีเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอ แต่ต้องมีเจตนาที่บริสุทธิ์อยู่เบื้องหลังการกระทำนั้นด้วย อีกปัจจัยสำคัญในการสร้างกรรมดีคือการมีสติรู้เท่าทันตนเองหลายครั้งเรามีพฤติกรรมเชิงลบโดยไม่รู้ตัวเราตอบสนองต่อเหตุการณ์ในชีวิตอย่างหุนหันพลันแล่นปล่อยให้ความโกรธความอิจฉาหรือความใจร้อนครอบงำและไม่เคยนึกถึงผลลัพธ์ที่ตามมาเลยตัวอย่างเช่นเมื่อมีคนปฏิบัติต่อเราไม่ดีปฏิกิริยาธรรมชาติอาจเป็นการตอบโต้กลับหรือเก็บความขุ่นเคืองไว้ในใจแต่เราลองถามตัวเองดูว่านี่เป็นประโยชน์กับเราจริงหรือ เมื่อเราเก็บความโกรธหรือโต้ตอบด้วยความก้าวร้าวเรากำลังเสริมสร้างวงจรเชิงลบซึ่งสุดท้ายแล้วทำร้ายเรามากกว่าผู้อื่นการฝึกสติคือการสังเกตปฏิกิริยาของตนเองตระหนักว่ากำลังทำซ้ำรูปแบบเดิมๆและเข้าใจว่าพฤติกรรมเหล่านี้ส่งผลอย่างไรต่อชีวิตหากเรามักมีปัญหากับผู้อื่นให้อภัยได้ยากหรือเต็มไปด้วยความคิดด้านลบเราควรถามตัวเองว่าสิ่งที่ฉันกำลังทำอยู่นี้กำลังสร้างอะไรให้กับชีวิตของฉันกรรมไม่ได้หมายถึงเพียงสิ่งที่เราทำแต่ยังรวมถึงสิ่งที่เราคิดและรู้สึกด้วยหากเราหมกมุ่นอยู่กับอารมณ์ที่เป็นพิษ เรากำลังสร้างสภาพแวดล้อมภายในตัวเราที่ในที่สุดจะแสดงออกมาในชีวิตภายนอก กุญแจดอกที่สามของการสร้างกรรมดีคือการกระทำอย่างมีสตินั่นคือการตัดสินใจโดยคำนึงถึงผลกระทบระยะยาวแทนที่จะตอบสนองตามอารมณ์ชั่ววูบเราสามารถหยุดคิดสักนิดแล้วถามตัวเองว่าสิ่งนี้จะให้ผลดีหรือผลเสียต่อฉันและผู้อื่น การเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันสามารถสร้างความแตกต่างอย่างมากหากแทนที่จะวิพากษ์วิจารณ์เราเลือกที่จะชื่นชมหากแทนที่จะบ่นเราเลือกที่จะขอบคุณหรือหากแทนที่จะตัดสินผู้อื่นเราเลือกที่จะทำความเข้าใจการกระทำที่มีสติไม่ได้หมายถึงการกดข่มอารมณ์หรือหลีกเลี่ยงความขัดแย้งทุกครั้งแต่หมายถึงการกระทำอย่างมีปัญญาบางสถานการณ์ต้องใช้ความหนักแน่นบางครั้งต้องใช้ความอดทนบางครั้งต้องปฏิเสธหรือกำหนดขอบเขตแต่สิ่งสำคัญคือวิธีที่เราทำสิ่งเหล่านี้เป็นตัวกำหนดพลังงานที่เรากำลังปลูกฝัง หากการกระทำของเราขับเคลื่อนด้วยความสมดุลและความเมตตาเรากำลังสร้างวงจรเชิงบวกที่จะสะท้อนกลับมาหาเราและส่งต่อไปยังคนรอบข้าง อีกปัจจัยสำคัญในการสร้างกรรมดีคือการให้แต่การให้ไม่ได้หมายถึงแค่การให้สิ่งของทางวัตถุเท่านั้นความเมตตาสามารถแสดงออกในรูปแบบที่หลากหลายได้รอยยิ้มที่จริงใจคำพูดให้กำลังใจหรือการช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆในช่วงเวลาที่ยากลำบากสิ่งเหล่านี้ล้วนมีคุณค่าเช่นกันการกระทำเล็กๆแห่งความเมตตาที่ทำอย่างสม่ำเสมอจะค่อยๆสร้างผล กระทบที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เราคิด ในทำนองเดียวกันความกตัญญูเป็นเครื่องมือทรงพลังที่ช่วยเปลี่ยนแปลงกรรมของเราหลายครั้งเรามัวแต่จดจ่ออยู่กับสิ่งที่ขาดหายไปจนไม่เห็นว่าสิ่งที่เรามีอยู่แล้วมีค่ามากเพียงใดเมื่อเราฝึกฝนให้มีความกตัญญูอย่างแท้จริงเราจะเริ่มมองเห็นชีวิตอย่างชัดเจนขึ้นและดึงดูดประสบการณ์ที่ดีเข้ามามากขึ้นความกตัญญูเปลี่ยนแปลงวิธีที่เราตอบสนองต่อความท้าทายทำให้เรามีความอดทนมากขึ้นและลดโอกาสที่จะตกอยู่ในวัฏจักรของความไม่พอใจและความหงุดหงิด ความลับของการสร้างกรรมดีไม่ได้อยู่ที่การรอคอยผลลัพธ์ทันทีแต่คือการเชื่อมั่นในกระบวนการการเปลี่ยนแปลงเล็กๆที่ทำอย่างต่อเนื่อง สามารถนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ไม่ใช่เพราะเราต้องการรางวัลหรือหลีกเลี่ยงการลงโทษแต่เพราะเราอยากมีชีวิตที่กลมกลืนและสงบสุขมากขึ้น โดยอาศัยทางเลือกที่นำมาซึ่งความสงบความสุขและความเป็นอยู่ที่ดีไม่เพียงแต่กับตัวเราเองแต่รวมถึงทุกคนที่อยู่รอบตัวเราด้วย กรรมก็เหมือนกับสวนสิ่งที่เราปลูกในวันนี้ในที่สุดเราจะต้องเก็บเกี่ยวหากเราต้องการผลไม้ที่หวานเราควรเลือกเมล็ดพันธุ์ให้ดีตั้งแต่ต้น ลองจินตนาการดูว่าหากตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปคุณเริ่มปลูกแต่เมล็ดพันธุ์ที่ดีตลอดเส้นทางชีวิตของคุณชีวิตของคุณในอีกหนึ่งปีข้างหน้าจะเป็นอย่างไร แล้วในอีกสิบปีล่ะ สิ่งที่พระพุทธศาสนาสอนก็คือเมื่อคุณเปลี่ยนการกระทำและเจตนาของคุณในตอนนี้คุณกำลังสร้างอนาคตที่ดีขึ้นให้กับตัวเองอย่างแท้จริงไม่มีสิ่งใดถูกกำหนดไว้ร้อยเปอร์เซ็นต์กรรมของคุณถูกหล่อหลอมขึ้นในทุกขณะ พลังแห่งการเปลี่ยนแปลงอยู่ในมือของคุณเอง ดังนั้นสรุปได้ว่ากรรมไม่ใช่การลงโทษไม่ใช่โชคชะตาที่ตายตัวแต่เป็นวัฏจักรของเหตุและผลที่คุณสามารถกำหนดทิศทางได้ด้วยการเลือกที่มีสติยิ่งคุณเข้าใจเรื่องนี้มากเท่าไรคุณก็ยิ่งสามารถใช้ปัญญานี้เพื่อสร้างชีวิตที่คุณต้องการได้มากขึ้น ตอนนี้เมื่อคุณได้เปิดตาสู่มุมมองใหม่ของชีวิต ทำไมไม่ก้าวต่อไปอีกขั้นล่ะ ในวิดีโอถัดไปคุณจะได้ค้นพบวิธีจุดประกายความหลงไหลในชีวิตประจำวันของคุณด้วยคำสอนง่ายๆจากพระพุทธศาสนาคลิกตอนนี้แล้วเดินหน้าต่อไปบนเส้นทางแห่งการเปลี่ยนแปลง